นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยมเลื่อน นิ่มประเสริฐ นะคุณยายนะยายเลื่อนนิ่มประเสริฐ ร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา 3,000 บาทแล้วก็ วันชัยนะแล้วก็มาลีอิ่มสมบัตินะร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา 1,000 บาท ก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนนะ ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ก็อย่างที่ หลวงปู่ เทพโลกอุดร นะท่านได้บอกไว้นะ ให้ พิจารณาให้จงหนักนะ ให้เรา อย่า คิดว่า ใคร กำลังทำอะไร ให้คิดว่า เรา ควรทำอะไรนะ อย่าไป คิดว่าใครกำลังทำอะไร ให้คิดว่าเราควรทำอะไร คือตอนนี้เนี่ย ให้ดู ตัวเรา เป็นสำคัญ ใคร จะทำอะไรยังไงยังไงแล้วก็ปล่อยไปเถอะ เพราะ ในโลกนี้มีมากมาย ตัวเรา นะสำคัญที่สุด เพราะ เราได้การเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เนี่ยเราได้ไหว้พระ ได้สวดมนต์ ได้ฟังธรรม เนี่ยคือสิ่งที่ ดีแล้ว นะก็ให้ รักษา ความดี ที่มีอยู่เนี่ย ให้ อยู่กับเรา นะอยู่กับจิตกับใจเรานี่แหละ นะญาติโยมเพราะตอนนี้นี่ มีแต่ พิจารณาอย่างนี้เท่านั้น ดีที่สุด เพราะอาตมาเองเนี่ยนั่ง นะวันนี้ก็นั่งดู ดวงดาวอยู่ว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า ระยะนี้ดาวเด่นๆเนี่ย ก็คือ ดาวมฤตยู นะคือเลข0ดาวอังคารคือเลข3ดาวราหูเลข8ดาวเกตเลข9แล้วก็ดาวเสาร์เลข7ปรากฏตรึง ดวงเมืองอยู่เลย นะคือ ดาวมฤตยูเนี่ยมาอยู่ตรงราศีเมษ ซึ่งเป็นลัคนาของดวงเมือง แล้วดาวอังคารก็มาอยู่ด้วย ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวแห่งความเปลี่ยนแปลง ดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงนะหมายถึงว่าการทำลายล้างการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเลข0เนี่ย เลข3เนี่ยก็คือ ทหาร นะดาวเนี่ยดาวทหารดาว ออกจะเป็นนักรบนะเลข3ก็มาอยู่ด้วยกัน ที่ลัคนาของดวงเมือง แล้ว ราศีเมษก็คือธาตุไฟ แล้วมา ราหูเลข8ก็มาอยู่ที่ราศีสิงห์ นะก็ธาตุไฟอีก ดาวเกตอยู่ที่ราศีธนู นะ คือตัวเลข9นะ ซึ่งก็เป็นตัวอ่อนไหวดาวเกต ดาวเสาร์อยู่ ตอนนี้ยังอยู่พิจิกอยู่ แต่ประมาณวันที่26มีนานี้ก็จะย้าย เข้ามาสู่ราศีธนูก็ไฟอีก เข้ามาตรึงดวงเมืองไว้เลย ส่วน ดวงดาวที่ สำคัญนะที่ช่วยเหลือดวงเมืองเนี่ย คือถูกกันไปอยู่นะตรงราศีมีนกันหมดเลย นะดาวพฤหัสอย่างเงี้ย ดาวแห่งครูหรือดาวแห่งพระ ญาติโยมคือช่วยไม่ได้เลย นักบวชหรือนักบุญเนี่ยนะ อยู่ตรงราศีกันญาติโยมนะไปอยู่ตรง ราศีกันซึ่ง เข้าไปไม่ถึงนะราศีกัน พระพฤหัสนั่น แล้วก็ พวกพระศุกร์พระพุธนะก็ไปอยู่ราศีมีนนะพระอาทิตย์ก็อยู่ราศีมีน นะ ซึ่ง สภาวะเช่นนี้ นะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดี นะเพราะทุกอย่างต้อง สวดมนต์ไหว้พระ นะสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ ไม่ต้องอะไรมากเลยนะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เราก็เพียงแค่สวดมนต์ไหว้พระสร้างคุณงามความดี สร้างพลัง ให้กับตัวเรา นะสร้างพลังให้กับตัวเรา พยายามเพิ่มพูน กุศล เยอะๆนะ เพราะ อย่างที่หลวงปู่เทพโลกอุดมบอกนั่นแหละก็คือ มันอยู่ในช่วง ต้นไม้ ผลัดใบ ก็คือ ใบไม้มันร่วง ใบไม้ร่วง นะ อาจจะ เป็นหน้าร้อนนะญาติโยมใบไม้มันร่วง เมื่อใบไม้มันร่วง กว่าจะ ออกใบใหม่ ก็หลายวัน นะฉะนั้นเมื่อตอนช่วงใบไม้ร่วงนี่เราก็ต้อง อยู่ ให้ได้ นะอยู่ให้ได้ ให้ระมัดระวังมีสตินะเพราะว่า มัน เป็นความอ่อนไหว นะเช่นดาวราหูเนี่ยนะ เลข8เนี่ยอ่อนไหว คืออยู่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะราหูนี่คือพลิกแบบ จากร้ายก็ร้ายสุดๆจากดีก็ดีสุดๆนะ บางคนก็นะเราจะเห็นว่า อยู่ก็ผูกคอตายอย่างนี้นะ ซึมเศร้า โดยไม่รู้สาเหตุบางทีก็ นะ ฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้นะฉะนั้น ถ้า นะเรามีธรรมะนะสวดมนต์อยู่ นะสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ต้องมีสตินะ อย่าอ่อนไหว อย่าอะไรง่าย ให้ดู นะตัวเราเป็นสำคัญ ทุกข์นะมันเป็นยังไง สมุทัยเป็นยังไง นิโรธเป็นยังไงมรรคเป็นยังไง นะที่พระพุทธบิดา ทรงบอก ทรงแสดงเอาไว้ นั่นแหละ คือสิ่งสำคัญ นะอาตมาเองก็ นะให้กำลังใจกับญาติโยมทุกๆคน นะก็มีโอกาส ได้ ออกอากาศ นะทางสื่อไปนะให้ญาติโยมได้ นึกถึงนะพระพุทธเจ้า28พระองค์ นึกถึง นะพระพุทธเจ้า28พระองค์ที่เราช่วยกัน สร้างเอาไว้ นึกถึงรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ ที่เราช่วยกันสร้างเอาไว้ นึกถึงมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ มหาเจดีย์สุวรรณชาดก มหาเจดีย์อภัยทานพุทธมงคล นึกถึงหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมปฐม นะพระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร แล้วก็ที่สำคัญก็คือพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะซึ่งเรา รอเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเราก็รอ ฉะนั้น สิ่งที่ดีๆรอเราอยู่ นะที่เราจะได้สร้างได้ทำได้เห็น ได้พบ ขอให้มีกำลังใจ นะ เพราะว่า ทุกอย่าง เดี๋ยว มันก็ผ่านไป ความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนปุ๊บปั๊บญาติโยมนะแต่เราเองต้องทัน นะเพราะมันตรึงลักษณะก็คือ ตรึงเอาไว้นะ เรียกว่าร้ายๆทั้งนั้นนะดาวดวงมันนะเห็นเลข0เลข3เลข8เลข7เลข9เนี่ยนะ หรือ กว่าจะพ้นนู่นนะไปถึงประมาณ วันที่5กันยายนนู่นญาติโยมนะกว่าจะหลุดตรงนี้ไป ฉะนั้น ช่วงระยะนี้ก็ขอให้ อย่าท้อถอย นะอยู่ในคุณงามความดีพิจารณาถึงบุญกุศล ที่เราได้ทำเนี่ย เยอะๆเลย นะมีโอกาสก็มาไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ มาสวดมนต์นะร่วมเนี่ย เป็นหลักยึด นะให้เรามั่นคง ให้เรามีพละกำลังเข้มแข็ง อย่าท้อถอย นะเพราะว่า สิ่งที่ อาตมาพบมาเนี่ย ลำบากที่สุดแล้ว นะลำบากที่สุดแล้ว12 ปีเนี่ยญาติโยมที่ผ่านมาเนี่ยลำบากที่สุดแต่ก็มาถึงจุดที่ ดีที่สุด ก็คือจะได้แสดง พระเจ้า10 ชาติ แสดงนะให้ญาติโยมได้ฟังกัน ถ้านะ เมื่อถึงเวลาก็คือพระบรมรูป ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะ มา ประดิษฐานเมื่อไหร่ก็จะได้มีโอกาสก็คือนั่นแหละจะรู้ว่า จะแสดง พระเจ้า10 ชาติ เป็นภาษาบาลีให้ญาติโยมได้ฟังนะ นั่นเป็นพลัง จากนะ12 ปี นะที่ ผ่านมา นะตั้งแต่หลวงปู่เที่ยงเปสโล นะพระครูวินัยธรเที่ยงเปสโลท่านมรณภาพปี 2548 นะ วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2548 วันที่ 3 เมษายน ที่จะถึงนี้นะ ก็จะครบ 12 ปีแล้ว ที่ท่านได้มรณภาพจากไป เนี่ย แต่ก็คงไม่มีอะไรมากนะอาตมาก็จะนึกถึง ท่าน แล้วก็ ประมวลบุญกุศลทั้งหมด ที่ทำมา อุทิศให้กับท่านยกให้กับท่าน เพราะ ในฐานะ ที่ เมื่อก่อนนะเราก็คิดว่าจะทำบุญให้ท่าน ทุกๆปี แต่ตอนหลังมารู้ว่า เรา เป็นพระเนาะ เราจะจัด อะไรได้มาก เราก็ต้องแผ่ บุญกุศลนี่แหละที่เราทำเนี่ยอุทิศให้กับท่าน นะ หน้าที่เรา ทำได้อย่างนี้ เกินกว่านี้มันเกินหน้าที่ไป นะหลวงปู่ท่านก็บอกมันเกินหน้าที่มาอยู่กับหน้าที่ของตัวเอง ที่ถูกต้องแล้วก็ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์เนี่ยจะ ได้หลวงปู่เทพโลกอุดรมาแนะนำว่า บางอย่างมันเกิน เราก็ตัดออกไป ให้อยู่ ในความพอดี นะอะไรที่มันเกินนะเกินเลยมาเนี่ยเราก็ต้องละเลิกไปอ่ะเท่านี้ก่อนก็แล้วกันญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยมอยู่ด้านหน้าท่านท้าวเวรพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะไปนมัสการ กราบไหว้พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็ร่วมทำบุญ ในการสร้าง นะ เรือสุพรรณหงส์นะญาติโยมเนี่ยนะเป็นที่ประทับของ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 029121971 029121971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์กันหรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไปสารสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร